โหลหาม
ฮัลโหลแม่ เฮ็ดหยังอยู่เนี่ย โอ้โอนเงินให้แหน่ สองพันห้านี่อาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดรายงาน
ป๊าดแม่สิเอามาแต่ไสเอามื้อใด
เร็วเด้อมื้อนี้แล้ว
ว้า
บ่ได้ส่งงานนำหมู่บ่ได้เฮ็ดงาน
โอ้ยเนาะ เออแม่สิหามาให้ดอกลูก
เออเร็วๆเด้อมื้อนี้เด้ออย่าลืม
อืมอืมอืม
นี่แหละ เอ้ยม่วนนะเพื่อนเนาะ
เอา มันสดชื่น
เชิญ
สวัสดีค่ะพ่อหน้า
สวัสดีเอาว่าเป็นไผ่ยายน้อย
จ้า
มาอะไรเหรอคะวันนี้น่ะ
โอ้ยว่าสิเอาทองมาจำเสน่ห์หัวหน้า
ทองเอามาจำให้หยัง
สิเอาเงินไปให้บักหนุ่มลูกชายโทรมาขอเอาเงิน
บักนุ่มบักมาเลี้ยงอยู่ราชบัณฑเลยน่ะ
จ้าผู้เดียวเลยล่ะหัวห้น้า
โอ ลูกไส้คำลูกไส้กกเพิ่นเนาะ
เอ อว่าสิว่าเพิ่งมันน่ะล่ะนี่เอา
มาจำเอาเงินติ
ว่าสิเอาจักสามพันเสน่ห์หัวหน้าว่าสิได้บ่
สามพัน
อืมท้องพอมันตั้งแต่พูดอ่ะตั้งแต่เอากันใหม่ๆพูดอ่ะ
เบิ่งกันนะ
เอามาสามพัน
คอยให้ได้สองพันห้า
โอ้ย คือหลุดคักแท้หัวหน้า
คันว่าเอากะแล้วแต่เอาขึ้น
เอาสองพันห้าก็ได้
สองพันห้าเนาะโอเคสิมาขึ้นมือใดล่ะ
จ้า เอาว่าอีกอีกอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งคันบ่ขึ้นนี่คอยสิให้ลูกน้องเด้ไปนำ
อืมเพราะว่า จ้าจะได้ก็สิได้เอาแล้วล่ะ
แต่ว่าต้องเขียนสัญญาไว้นำเด้อ
อ๋อ เขียนจังใดไปอ่าน
อ่าเซ็นเซ็นหมองนี้เลยเซ็นหมองนี้นี่เซ็นหมองนี้
โอ้ย
เซ็นเลย
เขียนซื้อเลยพี่
แม่จะซื้อเซ็นเลยโอเค มา เขียนแล้วนะโอเคสองพันห้าเอาไปเลยค่ะมีปัญหาอีกแล้วพบกับฉันเลยนะคะฉันจะรีบทำไปให้ครับ
ไปก่อนเลยค่ะ
ไปไปไปโชคดี
โอ้ยม่วนนี่
อยากจะพาเอาคน
โอ้
ชื่นใจ
เดี๋ยวโทรมาเอาปะ
แล้วรับเพิ่น
แม่กูโทรมา
ว่า
ฮัลโหลแม่ โทรมาอย่าง
แม่โอนเงินให้เราได้ลูก
อ๋อติ โอนมาแล้วติแม่ เออเดี๋ยวผมบึก เดี๋ยวผมไปกดดอกเดี๋ยวผมไปกดดอกแค่นี้ละแค่นี้ละ เออครับ ได้อีกแล้ว
ไงครับเจ๊
ก็เก็บตังค์อย่างเดียวนะ
ถ้ามันไม่ให้เหรอครับ
จัดการขั้นเด็ด
โอเคครับเดี๋ยวผมจะรีบทำตามคำสั่งครับ
เฮ้ยเขาได้ของดีแล้วเพื่อน
ได้ยัง
ของดีของดีของดี
มันสิคือบ่เนี่ย
อืมลองเบิ้ง
เฮ็ดจังไดมันเฮ็ดจังไดเนี่ย
เอ้าดีเลยครับ
ของดีนะโล่งตัวดีนะ
มันอยากให้ความยายให้เรา
เออ
ไม่ไงคุณจะกินหน่อยปะ
แม่นี่แล้ว
ไปได้ยีขึ้นเงิน
อ๋อท่านมีแล้วผู้ใดแย่ผูกที
เจ็บพกเจ้าเป็นหนี้เท่าไหร่
สามพัน
รวมต้นรวมดอกเป็นแปดพัน
โอ้ยเฮ็ดจังไดสิมีคืนวะนี่ฮะ
ฮะ
บ่เหลว
มันมี ยืมเขามาขึ้นมาได้ตี
โอ้ย
มันมียืมหาสแต็กสิ
เออมันทันได้มีเนาะ
จังไดจะได้ขึ้นเพิ่นเท่า
โอ้ยมันทันได้มีแม่สิหามาให้ดอก
ต้นฟื้นจูปากเด้
แม่สิหามาให้อยู่ลูกแม่สิหามาให้อยู่โอ้ย
มึงพาหามาขึ้นเพิ่น มันก็ตายเลยอีฮะ อีหาย คือไว้
มีของวะ
กูที่ถามมึงนี่
มีบ่
กูบ่มีมันเบิดแล้ว
มีเงินบ่
มึงอยากมีเงินบ่ มีเงินบ่
เหลือยี่สิบบาทแล้ว
โทรหาแม่มึงโทรขอแม่มึง กูบ่มีเงิน โทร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  ต้องการเนี่ย
เฮ้ยโทรติดมาเด็ดเฮ็ดแม่งไอ้เถ่าเนี่ย
ไม่โทรเลย
บ่ต้องที่ไหนโทรติดเลยไปหา
มันบ่มีมันบ่มีเงินเนี่ยตอนนี้บ่มีเงิน
เฮ้ยกูอยากได้อีกเลย
อยากด้วยกันนะกูบ่มีเงินมึงต้องโทรหาแม่มึงต้องไปเอาเงินแม่มา
เฮ้ย
ต้องไปเบิ่ง
ไป แม่ เจ้าเป็นยัง เจ้าเป็นยังเจ้าคือมาบอกผมนะเสีย แม่